สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะ มากับกิจกรรมพาลูกค้าดูหนังในช่วงเทศกาลวันแม่ นี่ค่ะเป็นกิจกรรมดีๆที่ 3BB นะคะมอบให้กับลูกค้าของเรามาโดยตลอด และบอกได้เลยว่าตลอดทั้งปีนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้มาให้อย่างแน่นอน แต่ลูกค้าคนไหนที่บอกว่ายังไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเราคอยติดตามดูให้ดีๆ ถ้าคุณเป็นลูกค้าของเราเราจะมอบกิจกรรมและสิทธิพิเศษแบบนี้ให้ลูกค้าตลอดไปอย่างแน่นอน ส่วนในวันนี้ค่ะ Guardians of the Galaxy ค่ะ หนังของ Marvel ที่บอกได้เลยว่าน่าติดตามมาก แล้วก็เป็นกระแสที่ดีมากหลาย ๆ คนอยากดูลูกค้าของ 3BB ก็ได้รับสิทธินั้นด้วย ดูฟรีด้วยนะจะบอกให้ ยังไงเดี๋ยวโอ๊ตพาไปดูบรรยากาศตรงนู้นกันดีกว่าเห็นไหม มีเสื้อส้ม ๆ นั่นก็คือ ทีมงานของ 3BB ค่ะ รอรับลูกค้าอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหนังตอน 3 โมงตรงนะคะ ตามโอ๊ตมาดูกันว่าบรรยากาศด้านหน้าบูธของ 3BB เป็นยังไงบ้าง ตามมาเลย
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไหร
ความรักของฉันจะเดินทางไปหาเธอรวดเร็วทันใจ
ไม่ว่าเวลาจะนานนาน ความรักของฉันมันไม่เคยหวั่น
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ของเราก็เตรียมพร้อมกันแล้ว ลูกค้าก็มาลงทะเบียนเยอะเราด้วย เดี๋ยว เราไปตามดูกันดีกว่าว่าลูกค้าเขามีความรู้สึกไงบ้างกับกิจกรรมของเราในวันนี้ ค่ะและนี่ค่ะก็เป็นลูกค้าของเราอีกหนึ่งท่านที่มาดูหนังด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าได้รับสิทธิ์จากทางไหนคะ
ก็มีพนักงานโทรไปค่ะว่าเราได้รับสิทธิ์ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ใช้งานของ 3BB เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ ก็เลยแนะนำให้น้องใช้ก็คือว่าสมัครอีกหลังหนึ่งเลย
โอ้ยก็คือตอนแรกใช้อยู่หลังเดียว แล้วพอใช้ดีก็บอกต่อใช่ไหมคะ แล้ววันนี้มาดูหนังกับเรา มีความรู้สึกไงบ้างคะที่ได้รับสิทธิ์กิจกรรมดีๆแบบนี้จาก 3BB
ดีค่ะ เพราะว่า 3BB ก็คือมีกิจกรรมมาให้เรื่อยๆไงแล้วก็เลยดูแล้วโอเคก็ชอบค่ะ
อยากดูเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ งั้นฝากถึง 3BB สักนิดนึงค่ะ ว่าอยากให้
อยากให้คนที่เขา
ค่ะ
จะมาติดตั้งนี่คือมันติดตั้งสะดวกง่ายมากเลย
ค่ะ
แล้วก็คือแค่โทรไปเขาก็มาติดตั้งให้เราได้วันรุ่งขึ้นเลยนะ มาติดตั้งให้เลยจริงค่ะ
จริงเหรอคะโหแสดงว่าช่างของเรารวดเร็วทันใจดีมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้บริการอินเทอร์เน็ต เลือก 3BB ค่ะ เลือกแบบลูกค้าของเราคนนี้แล้วจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ด้วย ยังไงวันนี้ขอให้ลูกค้าดูหนังให้สนุกแล้ว ถ้ามีกิจกรรมอะไรอีกเราจะบอกต่อลูกค้าเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับลูกค้าค่ะ ผู้โชคดีที่สมัครในงานเจมาร์ทแล้วก็ได้มาดูหนังกับเราลูกค้าคะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งติดไปไม่นานแต่ก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมแล้วก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
เราก็จะสัญญากับลูกค้านะคะ ด้วยเกียรติของพนักงาน 3BB ว่าจะพยายามจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับลูกค้าที่น่ารักตลอดไปเลยค่ะไงวันนี้ขอให้ดูหนังให้สนุกนะคะ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
ความรัก
ตอนนี้ภาพยนตร์ของเราก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูอารมณ์ความรู้สึกของลูกค้ากันที่ร่วมกิจกรรมกับ 3BB วันนี้ หัวเราะดังเนาะ ขอบคุณนะคะสนุกไหมคะ
ที่ไหนไกลเพียงใด
สนุกไหม
รับหัวใจของฉันได้
สนุกมากเมื่อกี้อะไรโอ้
อะไร
โอกาสหน้าร่วมกิจกรรมกับ 3BB ใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ สนุกไหมคะลูกค้า โอกาสหน้าเราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามมาด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
เราเชื่อมั่นใน 3BB